สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็พามาเลี้ยงวัวค่ะพี่น้อง เลี้ยงวัวยามเย็นนะคะ อากาศแดดร่มลมตกลมโชย ก็พัดมาก็เย็นสบายดีอยู่นะคะเนี่ยสี่โมงครึ่งจะห้าโมงแล้วนะคะ อากาศก็ยังเขาเรียกว่าอะไรยัง ยังแจ้งสว่าง เหมือนเหมือนเหมือนกลางเอ้ยเหมือนยังบ่ายสองบ่ายสามอยู่นะคะ จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆ สดชื่นสมหวังร่ำรวย คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนานะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ สุขสมหวังร่ำรวยนะคะ นู่นวัวเจ๊ตุ่มอยู่นู่นเจ๊ตุ่มไม่ได้ขยายไปแดดมันร้อนก็เลยไม่ได้เดินไปดูใกล้ๆวัวนะคะ วัวเดินอยู่นู่น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย เรามาเลี้ยงวัวกันนะคะพี่น้อง แดดร่มลมตกแล้ว เขาก็เริ่มจะเอาวัวเข้าคอกกันแล้ว เรายังต้องนั่งเลี้ยงวัวอยู่นะคะแม่หมูร้องทำไมแม่หมู ร้อนแล้วก็มาบ้านเลย จะเข้าคอกแล้ววัวจะเข้าคอกแล้ว หมูมาหมู มาเลย แล้วเรากลับบ้านกันแล้วค่ะ ปล่อยวัวไว้นี่แหละ เดี๋ยวเย็นๆจะมาไล่กลับ ค่ะทุกท่าน นี่คือ ภารกิจเลี้ยงวัววันนี้ค่ะ วัวกำลังเล็มหญ้าอยู่ด้านโน้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ พี่น้องมาชม อ่านี้ก็เลี้ยงวัว ก่อนจะหว่านข้าว แม่หมูร้องทำไมหมู สวัสดีนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ โอ้โหลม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 สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนนะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมาค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านค่ะ แล้วก็เลี้ยงวัวกันนะคะ พี่น้อง ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ สุขสมหวังร่ำรวยกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โอ้ลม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 พี่น้อง ลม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 พัดลมค่อย ลมพัดลม ลมพัดลม ลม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  ลมพัดลม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ